Audio Jungle.
วิกฤตในปี หกสาม ครั้งนี้เนี่ยมันเข้ามาหาพวกเราเนี่ยมันก็สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างได้เหมือนกันนะ นะครับผมเองในฐานะคนที่ทำงานทางด้านการเงินส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ดูแลให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องนี้มาประมาณ สิบหก ปีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างดีขึ้นในเรื่องของการเงินส่วนบุคคลแต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้เปลี่ยนเลย เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการวางแผนการเงิน โควิดมารอบนี้สะท้อนเลยฮะว่ามีคนส่วนใหญ่เลยนะอีกกลุ่มใหญ่ ๆ เลยฮะที่ยังไม่ได้วางแผนการเงินเลย ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆได้รับเงินเดือนก็กินก็ใช้เหลือก็เก็บไม่เหลือก็ไม่เป็นอะไรไม่ได้วางแผนอะไรไปล่วงหน้า อะไรเป็นสัญญาณที่บอกชัดที่สุดผมบอกได้เลยว่ามีนาคมปีหกสามนี่แหละตัวดีเลย พอเราเจอล็อกดาวน์เข้าไปเนี่ยนะฮะ หลายๆคนสูญเสียรายได้ไปบางส่วน หลายๆคนอาจจะถูกตัดในส่วนของรายได้พิเศษเพิ่มเติมอย่างเช่นค่าล่วงเวลานะฮะหรืออาจจะเป็นพวกคอมมิชชั่นต่างๆบางคนหายเกลี้ยง <laughs> บางคนหายเกลี้ยงเลยหมดถูกไหมฮะอ่าเนี่ยมันสะท้อนเลยฮะพอทุกอย่างมันหายไปนะครับไม่ว่าจะหายมากหรือหายน้อยในส่วนของรายได้เนี่ยเห็นเลยว่ามีการร้องแร่แหกกระเชอเลยว่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ทำยังไงทำยังไงถูกไหมฮะผมบอกเลยว่าพิษภัยทางการเงินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง hamburger crisis หรือแม้กระทั่งโควิดหรือในอนาคตจะมีอะไรเยอะแยะเต็มหมดมันมาได้ตลอดเวลา มันมาได้ตลอดเวลาแต่มันจะกระทบกับชีวิตเรามากหรือน้อยผมว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินของเราถ้าเกิดต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะมาวางแผนเรื่องของการเงินกันดีๆตั้งหลักกันดีๆเราไปขวางไม่ได้หรอกครับว่าข้างหน้าจะเกิดวิกฤตอะไรหลังจากนี้จะมีวิกฤตอีกหรือเปล่ามันมีแน่ๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับรวมไปถึงวันนี้เนี่ยจะผ่านเรื่องนี้ยังไงและวันข้างหน้าถ้าเจอวิกฤตอีกเราจะผ่านมันไปได้อย่างไรเราจะไม่ใช่คนที่แบบรับทุกวิกฤตเลยฮะวิกฤตอะไรมาเราก็มีส่วนร่วมกับเขาหมดเลย นะครับผมคิดว่าทุกอย่างมันพอบริหารจัดการแล้วก็ลดความเจ็บปวดนะฮะลดความเสียหายได้นะครับด้วยการวางแผนการเงินนะครับถ้าเป็นช่วงนี้ผมอยากให้เราดูแลสุขภาพก่อน นะฮะสุขภาพมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลย นะครับเพราะว่าถ้าวันนี้เกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาตัวเองก็เจอปัญหาอยู่แล้วดันมาเจ็บป่วยแน่นอนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือโอกาสในการออกไปสร้างรายได้ วางแผนการเงินสักนิดหนึ่งนะครับมองให้เห็นอนาคตข้างหน้านะครับถ้าวันนี้ชีวิตเราอยู่ในวิกฤตสถานการณ์มันจะเหมือนกับเราขับรถนะฮะ ขับรถเข้าไปในที่มืดๆนะฮะมันจะบ้ามากเลยถ้าเราไม่เปิดไฟหน้าถูกไหมฮะเออเราขับไปมืดๆแล้วเราไม่เปิดไฟหน้านี่บ้านะนี่บ้านะเพราะฉะนั้นการทำงบการเงินล่วงหน้าไปเนี่ยมันจะเหมือนกับการเปิดไฟส่องหน้าของรถให้เรามองเห็นสามแน่นอนครับในช่วงของสภาวะแบบนี้อยากจะมีสภาพคล่องหนึ่งก็ต้องมาลดที่รายจ่าย นะครับแต่ว่าต้องลดรายจ่ายให้ถูกตัวด้วยนะครับผมเจอหลายคนก็พยายามกินอยู่แบบประหยัดบีบตัวเองเหลือเกินเนี่ยอันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งแต่มันไม่ได้พาออกจากปัญหาได้หรอกอันนี้ผมรับประกันจากประสบการณ์ตัวเองได้เลย นะครับว่ามันไม่แก้มันไม่แก้แล้วมันจะไม่ช่วยคุณ นะฮะมันต้องลดให้ถูกตัวนะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับถัดมาก็คือการหาช่องทางสร้างรายได้เสริมนะครับในช่วงเวลาวิกฤตเนี่ย เรามีต้นทุนที่มันไม่เยอะอยู่แล้วจะเอาไปสร้างอะไรใหม่ๆด้วยการใช้ทุนเยอะๆเนี่ยมันก็คงจะยาก ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้ ทุนชีวิตของเราซึ่งเราสั่งสมมาตลอดหลายสิบปีตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ประสบการณ์ความสามารถเครือข่ายสายสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งไอเดียใหม่ๆของคุณสร้างสิ่งที่เป็นรายได้ขึ้นมานะครับ แล้วท้ายที่สุดก็คือเรื่องของการรักษาวินัยครับแผนคือกระดาษ นะแผนก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้แต่มันจะไม่เกิดผลอะไรถ้าคุณไม่ได้เอามันไปทำแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี คนที่เกิดวิกฤตแล้วชีวิตมีปัญหาไม่มีอะไรมากครับ เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเขาปล่อยให้ เงินมันสเปะสปะเขาไม่ได้ control เงินเลย การวางแผนการเงินมันจะเป็นการทำให้เราสามารถควบคุมเงินของเราได้และเมื่อควบคุมเงินได้เราก็จะสามารถควบคุมอนาคตทางการเงินของเราได้เช่นกันนะครับดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีวิกฤตอีกกี่ครั้งก็ตามครับเราจะสามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าเราเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ครับสวัสดีครับ